พ่อสุบินครับต้นนี้ต้นเล็กๆขนาดนี้ อันนี้ประมาณกี่ลูกอะครับที่เขาติดดอกออกผลมา
60 ลูกได้
60 ลูก โอ้
แต่ว่า
ถือว่าเยอะนะครับ
ลูกค้ามาสมอยากได้อยากนั่นว่าบ่แก่ก็อยากได้บ่แก่ก็สร้าง
อยากได้อยากกินอยากชิม
ก็เลยตัดให้มื้อนี้ก็เบิดหลายลูกอยู่มื้อนี้
วันนี้ก็มีลูกค้ามาติดต่อซื้อเหมือนกันเห็นไหมครับ
มา เขาอยากชิม
ขายได้จริงนะครับลูกค้าก็มาแล้วก็อยากชิมใช่ไหมครับว่าต้นทุเรียนนะครับหรือทุเรียนเนี่ย ของอำเภอภูพานเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ และวันนี้นะครับเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งที่ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรนะครับและอาชีพที่หลากหลาย ที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับอันนี้คือ สวนมังคุดนะครับและสวนทุเรียนนะครับที่อยู่ด้านหลังผมเป็นสวนมังคุดนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ที่นี่นะครับปลูกทุเรียนนะครับ ที่อยู่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนะครับว่าที่นี่เขาปลูกทุเรียนได้ยังไงนะครับเขาเกิดผลผลิตได้แบบไหนนะครับเดี๋ยวพาไปชมครับท่านผู้ชมครับไป พ่อสวัสดีคร
คัรับสวัสดี
บ ครับพ่อแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมหน่อยครับพ่อ
ผมพ่อสุบินลีกุลอยู่บ้านลม อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร
จังหวัดสกลนคร ที่นี่คืออำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ
ครับ
เขาบอกว่าที่นี่ปลูกต้นทุเรียนใช่ไหมครับพ่อแล้วได้ผลผลิตใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
พาไปชมหน่อยครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับต้นทุเรียนที่พ่อปลูกไว้ พาเยี่ยมชมหน่อยครับพ่อ อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมครับเนี่ยนี่ต้นทุเรียนนะครับ มีต้นทุเรียนมีต้นอะไรครับพ่อ
ต้นมังคุด
มีมังคุด
มีลำไย
มีลำไย โอ้ปลูกไว้เยอะนะครับพ่อเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นข้างล่างนะครับ อันนี้ปลูกมานานหรือยังพ่อ
10 กว่าปีแล้ว15 ปี
10 กว่าปีแล้ว
<coughs>
โอ้15 ปีได้ผลผลิตปีไหนพ่อต้นมังคุดเนี่ยครับ
เริ่มปลูกที่แรกก็ เพื่อจะได้ผลผลิตก็8 ปี
ประมาณ8 ปี
จังเป็นผล
8 ปีที่เป็นผล ปลูกประมาณกี่ไร่อะครับพ่อ
มีแต่ประมาณเอารถ
ประมาณเอาโลด <laughs> จักไร่พ่อ ถึง10 ไร่อยู่ป่ะ
บ่ถึงดอก
ไม่ถึง
วางร้อยกว่าต้นนี่ละ
โอ้ นี่ครับมาดูครับท่านผู้ชมฝั่งนี้ครับโอ้ นี่ครับทุเรียน อันนี้ทุเรียนพันธุ์อะไรครับพ่อ
หมอนทอง
พันธุ์หมอนทองนะครับนี่ครับ เต็มต้นเลยครับ ปลูกมากี่ปีอะพ่อถึงได้ผลผลิตขนาดนี้ครับ
อ่า เริ่มแรกก็ปลูกมาได้5 ปี
5 ปี
ปีที่5ออกดอกออกผล
โอ
ออกมาแล้วได้4
้
ปี
ครับ
เก็บผลผลิต ทั้งเบิดกับเป็น9 ปีพอดีต้นนี้
ต้นนี้9 ปีที่ปลูกมา ปีที่5เริ่มติดใช่ไหมครับ
ครับ
ติดดอกออกผลนะครับ นี่คือทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับท่านผู้ชม โอ้เยอะมากเลยครับ ผลผลิตดีเลยนะฮะ พ่อพอจะเล่าได้ไหมครับว่า ทุเรียนเนี่ย เรามีวิธีการจัดการยังไงครับใส่ปุ๋ยใส่น้ำยังไงครับ
น้ำนี่ก็ให้วันเว้นวัน
ให้วันเว้นวัน ตอนช่วงเวลาไหนครับพ่อ
ตอนแลงก็ได้ตอนเช้าก็ได้
โอ
แล้วแต่เฮาเหมาะ
้ แล้วแต่ช่วงว่าจะให้ตอนเย็นตอนเช้าได้แต่ว่าเป็นวันเว้นวัน เป็นแบบสปริงเกอร์ใช่ไหมครับพ่อ
สปริงเกอร์
นี่ครับมีสปริงเกอร์นะครับ แล้วปุ๋ยเนี่ยเราใส่ปุ๋ยอะไรครับพ่อ
ปุ๋ยบางเทื่อก็ปุ๋ยเคมีแน่บางเทื่อก็ปุ๋ย ยังอะชีวภาพ
ชีวภาพบ้าง
ปุ๋ ยอินทรีย์เคมีนะ
ครับ เป็นสูตรอะไรครับปุ๋ยเคมีถ้าเราจะใส่
สูตร6
16
6 3 5
6 3 5โอ้6 3 5นะครับท่านผู้ชม ลองไปหาดูเนาะนะครับ
บางเทื่อก็6 3 3
6 3 3เป็นปุ๋ยยี่ห้ออะไรครับพ่อเนี่ย พ่อบอกได้ไหมครับ
ของป่านิทอง
ปลานิลทองนะครับ ปลานิลทองนะครับอันนี้เอามาใส่ต้นทุเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ อู้ในลูกใหญ่ครับอันนี้น่าจะประมาณสัก2 โลกว่าได้ไหมครับพ่อหรือ3 โลถึงไหม
อาจจะถึง3
เกือบถึง3 โลนะครับนี่นะครับ อู้ลูกใหญ่มากเลยนะครับถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่นะครับในเรื่องของการปลูกต้นทุเรียนมา9 ปีนะครับ ติดดอกออกผล มีการตัด แต่งกิ่งอะไรพวกนี้ไหมครับ
มี
แต่งออกเหมือนกัน ตัดออกเหมือนกัน แล้วลูกเนี่ยแต่ละต้นเนี่ยพ่อเอาไว้กี่ลูกครับหรือว่าเขาติดมาพ่อก็เอาไว้แบบนี้ตลอดเลย
ถาม เอาไว้แบบนี้ตลอดมันเขาร่วง
ไม่ได้ตัดอะไรออกใช่ไหมครับโอ้นี่ครับก็จะมีลูก
เขา มันร่วงเองมัน
โอ้ปล่อยธรรมชาติไปเลยเนี่ยปลูกแบบธรรมชาตินะครับ
<laughs> คันผู้อยากแต่งก็แต่งได้ หน่วยบ่งามบ่สวยก็ตัดออก
แต่งเงา โอ้ครับลูกดกมากเลยมาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ ฝั่งนี้ปลูกพร้อมกันไหมพ่อ
พร้อมกัน
นี่ครับฝั่งนี้ก็พร้อมกัน นี่ก็ต้น พันหมอนทองเหมือนกันนะครับ ก็จะมีลูกที่มันเป็นโรคบ้างเนาะนะครับมีเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ถือว่าลูกดกพอสมควรเลยนะครับอาจจะมี ลูกไม่โตสักเท่าไหร่นะครับก็สลับกันไป ก็ถือว่าผลผลิตดีนะครับตรงนี้ นี่ครับอาจจะมีลูกเล็กบ้างนะครับ ลักษณะของเขาเนี่ยอันนี้จะรู้ได้ไงพ่อว่าเขาสุกไม่สุกครับ
มัน เบิ่งอายุของมัน มัน120 วัน
โอ้120
ตัดได้
วันก็มาตัด
ครับ อันนี้ยังไม่ได้ถึง120อยู่นี่
โอ้อันนี้ประมาณกี่วันนะพ่อลูกเนี้ยที่กำลัง ส่องกล้องอยู่เลยครับ
<coughs> วันที่3ที่4ก็ตัดได้เลยนี่
อีกประมาณ5วัน นะครับประมาณ 4-5 วันนะครับก็จะตัดแล้วครับ นี่ครับต้นทุเรียนนะครับถือว่าต้นที่2นี่ก็ดกอยู่นะครับ มาเดี๋ยวพ่อสุบินพามาชมต้นที่3นะครับนี่ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เขามีโรคมีอะไรไหมครับพ่อ
มี
เป็นแมลงเป็นอะไรมาเจาะมีไหมครับเนี่ย มีเหมือนกันแล้วพ่อจัดการยังไงครับพ่อ เรื่องแมลง
พ่นยาแล้ว
มีฉีดยาบ้าง นะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ลูกโตมากเลยครับนี่ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ฝั่งนี้ฮะ กิ่งเดียวประมาณ6ลูกนะครับนี่ นะครับกิ่งเดียว6ลูกนะครับขึ้นมาข้างบนนู้นนะครับ แล้วเรื่องน้ำนี่ของพ่อนี่มีบ่อมีอะไรจัดการน้ำไหมครับเนี่ย
มี
มีบ่อเนาะเป็นบาดาลไหมครับหรือว่าเป็นหนองน้ำ
หนอง เป็นหนองน้ำ
เป็นหนองน้ำ นี่ครับ ปลูกได้จริงนะครับที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้พานะครับ FC ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับมาชมแล้วนะครับว่าที่นี่ปลูกได้จริงนะครับ ที่อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ต้นที่3แล้วมาดูต้นที่4ครับอันนี้จะออกเตี้ยๆหน่อย นี่ครับ พ่อสุบินครับต้นนี้ต้นเล็กๆขนาดนี้ อันนี้ประมาณกี่ลูกอะครับที่เขาติดดอกออกผลมา
60 ลูกได้
60 ลูก โอ้
แต่ว่า
ถือว่าเยอะนะครับ
ลูกค้ามาส้มอยากได้อยากนั่นว่าบ่แก่ก็อยากได้บ่แก่ก็สร้าง
อยากได้อยากกินอยากชิม
ก็เลยตัดให้มื้อนี้ก็เบิดหลายลูกอยู่มื้อนี้
วันนี้ก็มีลูกค้ามาติดต่อซื้อเหมือนกันเห็นไหมครับ
มา เขาอยากชิม
ขายได้จริงนะครับลูกค้าก็มาก็อยากชิมใช่ไหมครับว่าต้นทุเรียนนะครับหรือทุเรียนเนี่ย ของอำเภอภูพานเนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะครับ นี่ครับอาจจะมีแมลงเจาะบ้างนะครับก็เป็นแบบธรรมชาติเนาะ นี่ครับนี่อาจจะมีบ้างนะครับก็เล็กน้อยนะครับ นี่ก็ประสบความสำเร็จจริงนะครับในเรื่องของการปลูกต้นทุเรียน เห็นบอกว่า พ่อเริ่มปลูกต้นที่แบบต้นใหม่ๆมาอีกใช่ไหมครับ
ครับ
กล้าพันธุ์ที่ลงใหม่ใช่ไหม
ครับ
อยู่ที่ไหนครับพาไปชมหน่อยครับพ่อ ไปเราไปชมกันนะครับฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราตามพ่อสุบินนะครับ ไปดูสวนทุเรียนนะครับ ซึ่งปลูกใหม่ๆนะครับ สองข้างทางนะครับ ที่เดินมาเนี่ยระหว่างทางก็เป็นต้นมังคุดนะครับ นี่ฮะ กำลังติดดอกออกผลกันเต็มเลย เยอะมากเยอะมากนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็มีหนองน้ำ
มี
นี่ใช่ไหมครับพ่อที่บอกว่าหนองน้ำเวลาเราจะสูบขึ้นไป
เออ
หาต้นทุเรียนนะครับ
อ่า
นี่ครับริมน้ำเดี๋ยวผมพาไปชมต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้ก็ติดผลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้นทุเรียน อายุเขาเท่าไหร่ครับต้นนี้พ่อ
เท่ากันกับซุ้มนั้น
โอ้ปลูกพร้อมกัน นี่ครับ9 ปี นะครับ9 ปีแล้ว อันนี้ก็ตัดขายเรื่อยๆใช่ไหมพ่อ
ครับ เดี๋ยวนี้เช่าตัดแล้วเขาจองแล้วตัวนี้
เขาจองหมดแล้วโอ้ ติดจองหมดเลยครับ นี่ครับอยู่ข้างบนนะติดจองหมดแล้วนะครับมีลูกค้ามาจองแล้ว แสดงว่าต้นนี้โดนล็อกไว้หมดแล้วใช่ไหมพ่อ
เออ
<laughs> อ่ะไปชมฝั่งนู้นครับเดี๋ยวพ่อจะพาไปชมนะครับ มาดูนี่ต้นริมสระนะครับ หนองน้ำตรงนี้พอดี เดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นกันบ้างครับ ปัจจัยหลักๆเนี่ยพ่อปลูกต้นทุเรียนเนี่ย น้ำนี่เป็นสิ่งสำคัญไหมครับ
แม่นสำคัญ
สำคัญเลย
ขาดน้ำบ่ได้
ตั้งแต่ปลูกมา9 ปีเนี่ยเราให้น้ำมาตลอดไหมเป็นวันเป็นวันทุกวันนี่ใช่ไหมครับ
ตลอด ตลอดเลยตลอด หน้าแล้งแห้งได้ให้ จนเปียก
ได้ต้องเดินน้ำตลอด สำคัญมากนะครับเรื่องน้ำ พ่อคิดว่าในพื้นที่อีสานเนี่ย หลายๆพื้นที่เนี่ยพอปลูกได้ไหมครับพ่อเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนเนี่ยครับ
ก็บ่แน่ละบางคนก็เป็นน้ำพื้นที่ เป็นน้ำดิน
แล้วแต่ดิน ลักษณะที่เราจะปลูกได้เนี่ยพ่อต้องเป็นดินประเภทไหนครับ
ทราย
ดินทราย
ทรายกับ ดินปนทรายทรายปนดินนี่ละ
เป็นล้วนปนทรายเนี่ยนะ นี่ครับมาชมสวนฝั่งนี้บ้างนะครับ
ซุ้มนี่กำลังปลูกไม้แซมไม้
นี่ครับนี่ครับ เริ่มปลูกใหม่ๆนะครับ นี่ติดสปริงเกอร์นะครับเรียบร้อยแล้ว เดินท่อน้ำไปนะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ โอ้นี่ต้น กำลังโตเลยครับต้นนี้อายุเขาประมาณกี่เดือนนะพ่อ
3 ปีแล้ว
อันนี้3 ปีแล้ว มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ
อันนี้ก็ อายุเท่ากันแต่ว่ามันหักบดติดมาก
ยังไม่มาอายุประมาณ3 ปีแต่ต้นไม่เท่ากันนะวะเนาะ นี่แหละครับโอ้ยนี่ติดดอกออกผลแล้ว นี่มาดูครับอย่างดกฮะ โอ้ เยอะมากนะครับต้นนี้ อันนี้อายุกี่ปีครับพ่อ
5 ปีปีที่ 5เลย
5 ปี5 ปีก็ติด ลูกแล้วนะครับท่านผู้ชม เยอะมากเยอะมาก ลักษณะที่นี่นะครับผมบอกเลยว่า เป็นดินทรายนะครับปนร่วนหน่อยๆนะฮะนี่ครับมาดูฝั่งนี้ครับจะได้ชัดๆหน่อย นี่ดูครับต้นทุเรียนโอ้โห ดกมากดกมากครับ แล้วพ่อดูแลเนี่ยดูแลยังไงบ้างครับพ่อ
ดูแลก็ ให้น้ำให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ย
พ่นยา
มีฉีดยาบ้างใช่ไหมครับ ทำเองไหมพ่อหรือว่าทำ
ทำเองบางเทื่อก็ จ้างเขามาพ่นให้
โอ้มีฉีดพ่น ไปเราดูต้นทุเรียนไปแล้วนะครับที่เป็น ติดดอกออกผลเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูสวนใหม่ของพ่อสุบินกันบ้างนะครับ
นี่ละแม่นเบิดเลยนะ
ไหนครับพ่อ ฝั่งนี้ ที่อยู่กับต้นกล้วยเนี่ยนะพ่อนะโอ
ป้ลูกกล้วย เห็ดพี่เลี้ยงเห็ดหอมมัน
ต้องมีพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงก็คือต้นกล้วยนี่เองนี่ครับ นี่ครับมีพี่เลี้ยงนะครับ นี่เนาะ อันนี้คือพี่เลี้ยงนะครับ <laughs> ต้นเล็กๆนะแต่เป็นพี่เลี้ยงนะครับดูดิ นี่ครับ อันนี้อายุเขาประมาณ กี่เดือนครับพ่อ
6 เดือน
6 เดือนที่พ่อเอามาลง
เจ้ามาปลูกมานี่
มันมีปัจจัยอื่นนะที่เราต้องปลูกแบบดินแบบนี้ครับ ต้องทำยกคูขึ้นมาหรือว่าต้องปลูกได้เลยหรือว่ายังไงครับพ่อ
ปลูกได้เลย
ไม่ต้องไปไถทำดินอะไรทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับก็คือปล่อยแบบนี้ได้เลย นี่ครับ ไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับอันนี้อายุ6 เดือนหมดเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ
ไม่ปล่อยให้ พื้นที่ว่างเปล่านะครับเพราะว่าผมเห็นเหมือนมีถั่วดินใช่ไหมพ่อเนี่ย
ครับ
มีถั่วดินปลูกแซมด้วยนะครับเห็นไหม นี่ครับเป็นหลุมเป็นหลุมไปนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับประมาณ บ่าย 4 โมงเย็นเกือบ5 โมงแล้วครับนี่ ฝนก็ใกล้จะตกนะครับ วันนี้คิดว่าจะตกไหมพ่อฝน
ตกกะทิพูดละ เด็ก
ดึกๆใช่ไหม <laughs> มาดูต้นนี้ครับนี่ ครับติดสปริงเกอร์นะครับพี่เลี้ยงอยู่ไกลซะเหลือเกินครับนู่นพี่เลี้ยงนี่ครับ
อาศัยมันใหญ่แพร่ลูกไปพี่เลี้ยงก็ได้
โอ้ เดี๋ยวก็ได้กินลูกพี่เลี้ยงก่อนนะพ่อ
<laughs> คันปลูกใกล้หลายก็ ลูก มันออกมากับมันแหย่ทุเรียนอีก
นี่ครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับโซนนี้ เพราะว่าพ่อขยายมาก็เกือบ10 กว่าไร่นะตรงนี้นะพ่อนะ นะครับเดี๋ยวหลังก็เดี๋ยวยังไงติดตามชมกันอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ ว่าทุเรียนเนี่ย นะครับเขาเจริญเติบโตมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะครับคอยติดตามชมต่อไปนะครับอาจจะเป็นปีหน้านะครับเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีเดี๋ยวมาดูมาชมนะครับ วันนี้นะครับทางช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับแล้วก็ ทางพ่อสุบินนะครับต้องขอบคุณพ่อสุบินเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เยี่ยมชมสวนวันนี้นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ท่านผู้ชมครับ